สวัสดีทุกคนนะคะนี่วันนี้ก็ วิลากับคุณสานะคะ ก็กำลังจะไปซ้อมนะคะ วันนี้นะคะหลายคน มาเม้นในในช่องของวิลาว่า อยากเห็นคลิปสมัยวิลาไปเล่นอาชีพที่ยุโรปนะคะ วันนี้ก็เอาคลิป ตอนเล่นอาชีพที่อาเซอร์ไบจันนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ ใครที่ ลูกเล็กเด็กแดงที่เกิดไม่ทันเนาะก็ลองเข้าไปดูกันค่ะเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะคะ ที่เล่นอยู่ที่อาเซอร์ไบจันก็ ไปดูกันเลยค่ะ คุณสาเกิดทันเปล่าตอนนั้นอะ
อยู่ไหนวะตอนนั้น
ยังไม่เกิดเลย <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็เป็น เกมนัด
Lokomotiv və İqtisadçı komandasının voleybolçuları meydandadır.
อิกทิซาชิบากูนะคะพบกับทีมโลโกโมทีฟนะคะ อิกทิซาชิบากูก็เป็นทีมที่กิฟหน่อง ออนแล้วก็พี่นานะคะเล่นอยู่นะคะนี่เป็นปีที่สองของพวกเรานะคะที่ไปเล่นลีกอาชีพที่ประเทศอาเซอร์ไบจันค่ะ
E, bir-birlərini salamlayırlar.
ก็ปีนี้กิฟก็รับ
Təbii ki, gərgin bir mübarizənin keçəcəyi gözlənilir.
หน้าที่เป็นหัวหน้า ทีมนะคะ นี่เลยก่อนแข่งสมัยก่อนยัง
E,
ยังเป็นการเริ่มต้นการ
e, ələxüsus da yeni mövsümdə e, komandaların heyətlərini görmək, onların e, oyununa baxmaq çox maraqlıdır.
แข่งขันด้วยการต้องจับมือ กันแบบนี้นะเดี๋ยวนี้ระบบการแข่งขันก็ เปลี่ย นไป แล้วนะคะนี่ก็
Çünki ötən ilki e, heyətlə müqayisədə xeyli dəyişikliklər olub, həm Lokomotiv komandasında, həm də
ตั้งแต่ปี สองพัน สิบสาม เนาะ สองพันสิบสาม แมตช์นี้น่าจะแข่งปี
İqtisadçı komandasında və təbii ki,
สองพันสิบ สาม นะคะแต่เป็นช่วง ฤดูกาลสองพันสิบสาม
e, həm e, Superliqada mübarizə aparacaq
สองพันสิบ สี่ นะคะ โลโคโมทีฟก็เป็นเป็นทีมรวม
Baş hakim Konstantin Selindir, beynəlxalq dərəcəli hakim
ดาวเด่น ทีมชาติของของโซนยุ โรปนะคะส่วนทาง
və döyüşün ikinci hakimi Vüqar Cəfərovdur.
อิกทิซาชิบากูก็จะเป็น ทีมชาติไทยแล้วก็มีทีมชาติจีนนะคะมีทีมชาติอาเซอร์ไบจานเอ้ยไม่ใช่อาเซอร์ไบจานดิ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะคะ
Və heyət
นี่ฝั่งนี้มีอเมริกา
komandanın baş məşqçisi, e, Argentinalı mütəxəssis
ตัวเซตก็ เป็น มือเซต มือหนึ่งของ เกาหลีใต้นะตอนนั้นนะคะ
Claudio Cesar Kielio'dur.
ทีมชาติเกาหลีใต้มาเราลงสนาม กันมาแล้ว
İqtisadçı komandasının voleybolçuları hal-hazırda e, meydana dəvət olunur.
ก็ทั้งกิฟ
İqtisadçının
หน่องพี่นา แล้วก็ออนก็ได้ลงเป็นหกคนแรกนะคะ
heyəti ilə tanış olaq. bir. Vanna Bukayev,
ที่จะ
iki.
ลงสนามก่อน ในแมตช์นี้นะคะแล้วก็มี
Lenka Dürr, üç. Kim Willoughby,
ตัวเซตจากประเทศจีนนะคะชื่อเว่ยนะคะ
beş. E, Pilimgit Tinkao, altı.
ขอเรียกชื่อ
Onunla Şittirak, yeddi.
เล่นสั้นๆเข้าไปเลยเพราะว่าปกติเรียกกันก็จะเรียกแค่เว่ย
on altı.
แล้วก็
Zhang Li və on səkkiz.
บอลเร็ว หมายเลขสิบห้าก็มานะคะมายู่เหวินแต่ว่าเราก็
Valentina Serena. İqtisadçı komanda
เอ่อเรียกแค่หมาก็พอนี่เป็นผู้เล่นอเมริกานะคะหมายเลขเก้า ทีมชาติอเมริกาณตอนนั้นนะ ก็ถือว่าโลโกโมทีฟเป็นทีมที่ ค่อนข้างหนักเลยสำหรับพวกเรานะคะ รวมดาวเด่นของ ทีมจากยุโรปนะคะฝั่งนู้นส่วนฝั่งเราเราก็ ขอ มโนกันเองว่าเป็นรวมดาวเด่นจากเอเชียนี่ เพราะว่าเรามีโอกาสได้อยู่ร่วมทีมกับ ผู้เล่นทีมชาติจีนชื่อดังนะคะนี่กล้องก็จะจับ ผู้เล่นทีมชาติอเมริกานะคะหมายเลขเก้า ก็จะเป็นฝั่งของ อิกทิซาชิบากูเสิร์ฟก่อนนะคะชื่อเรียกสั้นๆของทีมเราก็คือเราจะเรียกกันว่าอิกทิซัต
İlk dəfə olaraq e, tarixində Çempionlar Liqasında
เสิร์ฟนะคะเว่ยเสิร์ฟนะคะ บอลแรกเข้าโอ้โหตี X นะคะลงไปสวยงามสำหรับลูกนี้ โลโกโมทีฟก็ มันมันผ่านมาหลายปีตอนนี้จำไม่ชัวร์แล้วนะคะว่าใครเป็นทีมชาติประเทศอะไรแต่ว่าคร่าวๆก็เนี่ยค่ะน่าจะมีทีมชาติเซอร์เบีย มีทีมชาติโครเอเชียนะคะร่วมทีม เสิร์ฟออกไปค่ะสำหรับโลโกโมทีฟนะคะทำให้ Igtisad ตีเสมอมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะตัวเซตของทางโลโกโมทีฟก็เป็นทีมชาติเกาหลีใต้นะคะณตอนนั้นก็มือหนึ่งของเกาหลีใต้เลยนะคะหมายเลขสี่
Və İqtisadçı komandası servisi yerinə
ออนอุมานะคะน้องออนของเราจะเป็นคนลงไปเสิร์ฟ
təcrübəli oyunçularından biri
กระโดดเสิร์ฟนะคะบอลแรกไม่เข้าจุดยกโค้งหลังค่ะ ตีฉีกมานะคะโอออกนะคะกรรมการให้สัญลักษณ์ออก ก็เป็นแต้มของ Igtisad นะคะ นี่กิฟหน่องบล็อกคู่นะคะตีเหนือบล็อกไปอีกแต่ว่าออกหลังค่ะ ออกด้านข้างไปนะคะ ก็ เป็น Igtisad นำอยู่สองต่อหนึ่งนะคะน้องออนจะเสิร์ฟต่อกล้องก็จับที่คิมซานีนะคะตัวเซตมือหนึ่งของเกาหลีใต้ตอนนั้นนะคะ บอลล้นมาบอลแรกเข้าจุดจ่ายสั้นหน้ายังเซฟบล็อกไว้ได้แต่ว่ารับไม่ทันค่ะสำหรับ ลูกนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนะคะ ดูนะคะ จ่าย X ให้กับหน่องตี touch block ได้แต้มไปเลยนะคะ ต้องบอกว่าลูกนี้ เลือกจ่ายบอลเร็วนะคะทำให้บล็อกเหลือตัวตัว ออนอุมาเสิร์ฟต่อค่ะเสิร์ฟมาที่ตำแหน่งหนึ่งบอลแรกเข้าจุดจ่ายสั้นหน้าเหมือนกันยังรับไว้ได้ค่ะ Igtisad ยกโค้งหลังสูงศูนย์มานอนเฟลียตี touch block ไปนะคะ มานอนเฟลียก็เป็นผู้เล่นสัญชาติ เนเธอร์แลนด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะคะตัวบีหลังณสมัยนั้นก็เป็นแบบดาวเด่นของทีมเลยเหมือนกันนะคะสำหรับมานอนเฟลีย นี่ก็เป็นลิเบโรทีมชาติเซอร์เบียนะคะหมายเลขสิบแปดเมื่อสักครู่ออนเสิร์ฟมาตำแหน่งหนึ่งเหมือนเดิมบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ under แก้ ตีข้ามมาก่อนนะคะ พี่นาต่อบอลไปให้มานอนเฟลียตีฉีกมายังรับไว้ได้ค่ะโลโกโมทีฟต่อมาบีหลังอีกครั้งหนึ่งตีมา รับล้นไปค่ะ เซตไว้หลังอีกครั้งหนึ่งอ่ะตี touch block ออกด้านหลังไปเป็นแต้มของโลโกโมทีฟนะคะ โลโกโมทีฟตามมาเป็นสองต่อสี่คะแนน เขาก็จะพยายามรุกจากทางด้านบีหลังนะคะเพราะว่าตัวกิฟเองเนี่ย เป็นผู้เล่นที่ตัวเล็กนะคะถ้าเกิดเทียบกับในทีมนี้ก็เตี้ยที่สุดแล้วในทีมเขาก็เลือกที่จะมารุกจากทางด้านบีหลังเพื่อที่จะมาตีทางด้านบล็อกบล็อกด้านนี้มันเล็กด้านนู้นก็เป็นมานอนเฟลียบล็อกก็จะสูงหน่อย เสิร์ฟมาค่ะบอลแรกเข้าจุดเลือกจ่ายไว้หลังให้มานอนเฟลีย ตี touch block ลงไปค่ะลูกนี้ต้องบอกว่าสวยงามค่ะสำหรับ คะแนนนี้นะคะแต่ก็ต้องชื่นชมตั้งแต่บอลแรกของพี่วรรณาที่รับเข้าจุดนะคะดูค่ะจ่ายไว้หลังตี touch block ลงไปเลยค่ะ ลูกนี้ก็ ทำให้อ่า Igtisad นำขึ้นนำอีกครั้งนะคะแล้วก็ เป็นหน่องปลื้มจิตนะคะ ลงมาเสิร์ฟ เสิร์ฟมาที่ตำแหน่งห้าบอลแรกไม่เข้าจุดค่ะ ต่อโค้งแก้ หยอดข้ามมา โอ้กิฟยังตัดลองหยอดไว้ได้นะคะ จ่ายสามเมตรห้าออนตี touch block รับไว้ได้อยู่ จ่ายไว้หลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ได้แต้ม ลูกนี้เป็นลักษณะการวิ่งไปตีไหลซ้อนไหลนะคะ ถ้ามีภาพช้าดูนะคะ วิ่งไหลสั้น วิ่งไหลยาวซ้อนกัน แล้วก็จ่ายไปที่ไหลยาวของมานอนเฟลียค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ทางทีม Igtisad ของเราซ้อมกันมานะคะ เมื่อครั้งตอนนั้นนะ ปลื้มจิตเสิร์ฟต่อค่ะ เสิร์ฟแรงไปหน่อยนะคะ จริงๆเนี่ยอยากจะจี้ตำแหน่งห้าให้ผู้เล่นหัวเสาของโลโกโมทีฟเนี่ย ถอยลงมารับแล้วก็เข้ามารุกได้ไม่เต็มที่นะคะ สมัยนั้นนะคะลีกของอาเซอร์ไบจันเนี่ยสามารถซื้อตัวต่างชาติได้กี่ตัวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งสองทีมก็จะเป็นผู้เล่นที่รวมดาวเด่นของแต่ละทีมมาเลยนะคะ บอลแรกเข้าจุดค่ะจ่ายไว้นะตีโอ้โห ดูจากการให้สัญญาณแล้วน่าจะบิดออกไปเองนะคะสำหรับลูกนี้ แต่ถือว่าหลอกได้สวยแล้วนะคะบล็อกเหลือเดียวๆแต่ว่ากิบบิดเยอะไปค่ะ ออกนิดนึงนะคะ ขนานเส้นตรงไปก็ทำให้ โลโกโมทีฟนะคะ ได้อีกแต้มหนึ่ง เสิร์ฟมาบอลแรกรับไว้ได้จ่ายโค้งหลังให้มานอนเฟลียค่ะหยอดติดบล็อก โอ้โหไม่มีคนรองบอลค่ะ ลูกนี้ก็เป็นแต้มให้กับโลโกโมทีฟนะคะ ตามมาตีตื้นเข้ามาใกล้แล้วนะคะ ดูภาพช้าค่ะ หยอดแต่ว่าติดมือบล็อกของทางด้านโลโกโมทีฟ ฝั่ง อีทิซัตไม่มีคนรองบอลนะคะ ลูกนี้ เสิร์ฟต่อค่ะ โดยผู้เล่นของโลโกโมทีฟ กระโดดเสิร์ฟเหมือนกันนะคะ เสิร์ฟออกไปค่ะ ลูกนี้เป็นแต้มของทางอีทิซัต แล้วก็ เนี่ยนะคะหมายเลขสิบห้านะคะหมานะคะ ก็เป็นผู้เล่นจากจีนหมายเลขสิบห้าและหมายเลขแปดนะคะ ทางด้านของ อ ทางฝั่งอิทิซัตก็จะเป็นมานอนเฟลียลงมาเสิร์ฟกระโดดเสิร์ฟค่ะ บอลแรกเข้าจุดจ่ายไว้นะตี touch block โอ้โหเกี่ยวไว้ไม่ทันค่ะ ลูกนี้ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันนะคะ น้องออนพยายามตามไปไล่บล็อกแล้วดูนะคะ หลงไปแล้วกระโดดอีกครั้งหนึ่ง touch block แต่ออนตามไปเกี่ยวไว้ไม่ทันค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ลูกนี้ก็เป็นแต้มให้กับทางฝั่งของโลโกโมทีฟนะคะ เสิร์ฟโดยผู้เล่นหัวเสาหมายเลขสิบหก เลือกเสิร์ฟมากิบรับเข้าจุดค่ะจ่ายสามเมตรกลาง แล้วก็เป็นแต้มค่ะ สวยงามมาก ลูกนี้ต้องบอกว่าเว้ยดึงหลอกได้สวยมากค่ะดูค่ะ บล็อกพยายามขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าทางมานอนเฟลียเนี่ยตีหลบออกไปตำแหน่งหนึ่งได้สวยงามค่ะ เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งนะคะ อิติซชิบากูนขึ้นนำโลโกโมทีฟบากูด้วยคะแนน น่าจะแปดต่อหกคะแนนนะคะ นี่นะคะก็กล้องก็จะจับที่ผู้ชมของทาง ประเทศอาเซอร์ไบจันนะคะ คนดูแน่นหนาค่ะ โรงยิมนี้ก็เป็นโรงยิมที่ใช้แข่งทุกๆแมตช์เลยนะคะ ก็จะมาแข่งกันที่สนามนี้สนามเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์เหย้าแมตช์เยือนของทุกทีมค่ะ กล้องก็จับทางฝั่งของโลโกโมทีฟนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านะตอนนั้นเนี่ยก็ เปรียบได้เลยค่ะอ๋อนี่น่าจะเป็นคนเอเชียนะคะที่น่าจะมาเชียร์ อ่าเอเชียด้วยกันก็คือทางฝั่งอิทิซัชชิเนี่ยจะมีผู้เล่นทางจากจากเอเชียนะคะถึงห้าคนเลยทีเดียวนะคะก็มีหกคนนะคะมีกิฟเนาะนองออนพี่นาแล้วก็มีเว่ยกับหมาด้วยนะคะ ฝั่งทางโลโกโมทีฟก็จะเป็นรวมดาวเด่นของทางฝั่งโซนยุโรปนะคะแต่ก็จะมีเอเชียก็คือ อ่าคิมซานีนะคะผู้เล่นตัวเซตหมายเลขสี่ของโลโกโมทีฟ บอลแรกรับเข้าจุดค่ะจ่ายสามเมตรหนึ่ง ตีมายังรับไว้ได้ค่ะ เซฟบล็อกจ่ายไหลยาวสวยงามมากค่ะลูกนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เป็นอาวุธเด็ดของทีมชาติจีนอยู่แล้วนะคะสำหรับบอลไหลยาวดูค่ะบอลไหลยาวยัดไป มาตีฉีกลงมาสวยงามมากเป็นแต้มให้กับอิกทิซัชชินะคะ ก็ กิฟจะเป็นคนลงมาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟมาที่ตำแหน่งหนึ่งบอลแรกเข้าจุดจ่ายไหลเหมือนกันค่ะหยอดข้ามมาพี่พนายังรับไว้ได้ จ่ายสามเมตรหนึ่งค่ะตีไปรับไม่ได้นะคะพี่แต้มนี้เป็นแต้มของอิกทิซัตค่ะ ต้องบอกว่าเว้ยมีการจ่ายที่หลากหลายมากค่ะดูค่ะ ทำให้มีช่องในการตีนะคะแล้วก็ต้องชื่นชมมานอนเฟลียด้วยในการตีบอลที่สวยงามลูกนี้ กิฟเสิร์ฟไปนะคะบอลแรกเข้าจุดค่ะจ่ายสั้นหน้าพี่นายังเซฟไว้ได้ ต่อบอลไปสามเมตรหนึ่งมานอนเคาะไปก่อนค่ะ บอลแรกเข้าจุดจ่ายโค้งหน้าตีฉีกมาออนยังรับไว้ได้ค่ะ ต่อบอลไปที่สามเมตรหนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอ้โหแล้วก็ลูกนี้เป็นแต้มค่ะตีหลบมุมตรงไปเลยนะคะลูกนี้ ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะสามเมตรหนึ่งนะคะตีตรงลงมุมเลยนะคะแต้มนี้ต้อง ต้องบอกว่ารับยากค่ะบอลพุ่งยาวลงเข้ามุมเลยนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นทางฝั่งของโลโกโมทีฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟโดยผู้เล่นหมายเลขห้า เสิร์ฟมาบอลแรกเข้าจุดนะคะจ่ายไหลอีกแล้วค่ะแล้วก็เป็นแต้มค่ะลูกนี้ถ้าบอลเข้าจุดแล้วจ่ายไหลให้กันไม่ค่อยพลาดนะคะสำหรับผู้เล่นทั้งสองคนจากทีมชาติจีนค่ะ มากับเว่ยนะคะบอลเข้าจุดกันมากเป็นไหลสั้นนะคะ ตอนนี้ทางอิทิซัตก็ขึ้นนำอยู่นะคะ หลังจาก ตบได้แต้มแล้วก็ลงมาเสิร์ฟค่ะมา เสิร์ฟไปที่ตำแหน่งหกค่ะบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่วิ่งมา under สามเมตรหนึ่ง ตีมายังรับไม่ได้ค่ะยันกันหน้าเน็ตโอ้โห บอลล้นนะคะตีสวนกลับมาเป็นแต้มค่ะลูกนี้สำหรับโลโกโมทีฟดูภาพช้าค่ะบอลล้นแล้วนะคะก็ตีมา กิฟพยายามรับแล้วนะคะแต่ว่าบอลเข้า ขึ้นสูงหน้าอกนะคะก็เลยไม่สามารถรับได้ กองจับก็คือผู้เล่นอเมริกานะคะตอนนี้คิมซานีค่ะลงไปเสิร์ฟ เสิร์ฟมาบอลแรกยังพอได้นะคะจ่ายสามเมตรหนึ่งติดบล็อกออกไปค่ะเป็นแต้มของทาง อิกทิซาชิอีกครั้งหนึ่งนะคะดูภาพช้าค่ะจ่ายสามเมตรหนึ่งนะคะเลือกตีตรงนะคะ touch block ออกไปเป็นแต้มของทางอิทิซัตค่ะ เวยจะเป็นคนลงมาเสิร์ฟนะคะ นี่ก็เป็นการออกไปเล่นอาชีพครั้งแรกของเว้ยนะคะในในต่างประเทศ เสิร์ฟมาได้แต้มเลยค่ะโอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าเสิร์ฟสวยมากนะคะเสิร์ฟจี้ไปที่ตำแหน่งห้า ทำให้อิทิซัตขยับห่างไปอีกแต้มหนึ่งค่ะ จี้ไปที่หมายเลขสิบหกนะคะลูกนี้ ดูภาพช้าค่ะ เสิร์ฟไปที่หมายเลขสิบหกนะคะตำแหน่งห้ารับไม่ได้เป็นแต้มของอิทิซัตค่ะ ตอนนี้ก็เป็นการขอเวลานอกนะคะของทางฝั่งโลโกโมทีฟเพราะว่าแต้มค่อนข้างที่จะนำห่างนะคะ ต้องดูว่าหลังจากขอเวลานอกแล้วเนี่ยโลโกโมทีฟจะสามารถแก้เกมกลับมาได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่า ลีกปีนี้นะคะเป็นการรวมทีมของทางโซนเอเชียเลยนะคะเจ้าของทีมอิกติซัตเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบใจในผลงานของพวกเรานะคะจริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่สองนะคะในการเล่นลีกอาชีพที่อาเซอร์ไบจัน ปีแรกก็จะเป็นพวกเราคนไทยหมดเลยเจ็ดคนนะคะแล้วก็ มาปีที่สองเนี่ยมีนุสลาที่ไปเล่นให้กับ ทีมอาเซเรียลนะคะ เสิร์ฟมา บอลแรกไม่ดีค่ะได้แต้มอีกแล้วค่ะสำหรับลูกเสิร์ฟของ ของเว่ยนะคะ เปลี่ยนมุมเสิร์ฟนะคะมาที่ตำแหน่งหนึ่งก็ได้แต้มอีกแล้วค่ะตอนนี้ ฉุดไม่อยู่แล้วนะคะทางฝั่งของอิทิซัตนำห่างไปแล้ว มาดูกันต่อค่ะเว่ยเสิร์ฟต่อนะคะเลือกเสิร์ฟไปที่ตำแหน่งห้าอีกครั้งหนึ่งบอลแรกล้นค่ะยันกันหน้าเน็ตยังรองไว้ได้ ตีแก้ไขมาก่อนค่ะบอลแรกของอิทิซัตเข้าจุดใจสามเมตรกลาง แล้วก็ตีได้แต้มค่ะโอ้โห ทุกคนต้องอ่าดูไว้นะคะนานๆนะคะกิฟจะตีสามเมตรดูค่ะสามเมตรกลางบิดออกตำแหน่งห้าเอ่อตำแหน่งหนึ่งนะคะ เป็นแต้มค่ะโอ้โหบอกเลยว่า ตีสามเมตรอยู่นะตอนอยู่นู่นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสิร์ฟต่อค่ะโดยเว่ยนะคะ เสิร์ฟแรงไปหน่อยค่ะบอลออกหลังไปค่ะทำให้โลโกโมทีฟยัง สามารถอ๋อบอลลงค่ะกรรมการให้ลงดูภาพช้านะคะ บอลเสิร์ฟมาแล้วก็ลงแดนหลังค่ะเป็นแต้มของทางฝั่งอิทิซัตนะคะทำให้ได้แต้มที่สิบหกค่ะก็ เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองค่ะ มาดูกันต่อค่ะหลังจากเวลานอกเทคนิคครั้งที่สองนะคะตอนนี้ อิกติซัตของเรานะคะนำทีมโลโกโมทีฟอยู่นะคะ กล้องก็จะพยายามจับ คนในโซนเอเชียนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นการเปิดตลาดนะคะที่มีคนจากเอเชียไปเล่นอยู่ที่บากูกันเยอะมากนะคะสำหรับปีนี้ บอลแรกล้นค่ะยังเกี่ยวไว้ได้นะคะเอากรรมการให้เป็น over นะคะลูกนี้ เดี๋ยวต้องไปดูภาพช้าค่ะน่าจะมีภาพช้าให้ดูดูนะคะบอลกำลังจะล้นค่ะ กรรมการให้สัญลักษณ์ว่ามานอนเฟลียนะคะ น่าจะ over เข้าไปเล่นบอลก่อนบอลจะข้ามมาทางฝั่งของทางอิทิซัตค่ะ กลายเป็นโลโกโมทีฟได้เสิร์ฟนะคะเสิร์ฟมาที่ตำแหน่งหกบอลแรกเข้าจุดจ่ายบีแซก ยังรับไว้ได้ค่ะ ยกโค้งแก้มา ยังรับไว้ได้เหมือนกันนะคะ กิฟรับไว้ได้ ยกโค้งสูงให้มานอนเฟลียตี touch block ลงไปได้แต้มค่ะ ต้องบอกว่าลูกนี้เป็นความเหนียวแน่นของฝั่ง Igtisad นะคะดูนะคะ แล้วก็ ต่อบอลโค้งสูงนะคะ ไม่สูงธรรมดาเรียกว่าสูงมากๆนะคะ สมัยนั้นนะคะ มานอนเฟลียเขาจะชอบบอลที่แบบ จ่ายสูงๆมาเลยนะคะ จะเป็นสไตล์ยุโรปแท้ๆ แล้วก็กล้องจับไปที่ผู้เล่นสำรองของทางโลโกโมทีฟนะคะ ออนกระโดดเสิร์ฟค่ะ บอลเข้าจุดจ่ายโค้งหลังตี touch block ได้แต้มไปเหมือนกันค่ะ ลูกนี้สำหรับโลโกโมทีฟนะคะ ดูนะคะ กิฟกับหน่องบล็อกคู่กันนะคะ แต่บอลโดนมือ touch ลงไปนะคะ ทำให้แต้มนี้เป็นแต้มของโลโกโมทีฟค่ะ ผู้เล่นหมายเลขเก้านะคะ สัญชาติอเมริกาเป็นคนลงมาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟไปที่ตำแหน่งหกออกค่ะ เสิร์ฟแรงไปนะคะ ยาวออกหลังไปทำให้ Igtisad ขึ้นนำห่างค่ะ ด้วยสกอร์ตอนนี้น่าจะ สิบแปดต่อสิบ แล้วนะคะ น่องจะเป็นคนลงไปเสิร์ฟค่ะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นหมานะคะ หมุนวนเปลี่ยนขึ้นมาอยู่แดนหน้าค่ะ น่องเสิร์ฟไปที่ตำแหน่งหกลิเบโรรับเข้าจุดจ่ายโค้งหลังสูงๆ touch block ออกไปอีกแล้วค่ะสำหรับลูกนี้นะคะ ต้องบอกว่าทางโลโกโมทีฟเนี่ยเน้นการรุกจากทางด้านหลังนะคะ เพราะว่าต้องมาเจาะทาง ฝั่งของกิฟนะคะ กิฟตัวเล็กสุดแล้วก็น่าจะ เลือกการเจาะหน้าบล็อกที่เล็กนะคะ ก็ทำให้ได้แต้มไปค่ะสำหรับผู้เล่นหมายเลขสิบสามนะคะตำแหน่งบีหลังของทีมโลโกโมทีฟแล้วก็ลงไปกระโดดเสิร์ฟเอง บอลแรกล้นค่ะ ซ้ำมา โอ้โห เป็นแต้มของทางโลโกโมทีฟค่ะลูกนี้ ต้องชื่นชมบอลเสิร์ฟนะคะดูค่ะ เสิร์ฟยาวมานะคะกิฟรับล้นไปแล้วก็ทำให้ฝั่ง โลโกโมทีฟสามารถซ้ำบอลที่ล้นนะคะทำให้เป็นแต้มไปได้ใน ลูกนี้ค่ะ โลโกโมทีฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อ กระโดดเสิร์ฟมาที่เดิมค่ะ ล้นอีกแล้วค่ะแต่ว่ายังเล่นไว้ได้ค่ะทางฝั่ง Igtisad กระโดด อ้าวมีสัญลักษณ์การฟาวล์เกิดขึ้นค่ะ ตอนนี้ยังงงกันอยู่ว่าฟาวล์อะไรนะคะเดี๋ยวต้องดูภาพช้า ไม่ดูจากภาพช้านี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดการฟาวล์อะไรแต่กรรมการให้เป็นทางฝั่งของโลโมโลโกโมทีฟได้แชมป์แล้วก็ทางฝั่งของ Igtisad ก็ขอเวลานอกครั้งที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่า ทางโลโกโมทีฟโลโกโมทีฟนะคะได้สามแต้มติดแล้วนะคะจากการกระโดดเสิร์ฟ กิฟรับล้นเองนะคะณตอนนั้น ผู้เล่นของ Igtisad ก็หลากหลายเชื้อชาติค่ะมีทั้งไทยจีนเนเธอร์แลนด์นะคะอเมริกานะคะ อิตาลีนะคะเยอรมันนะคะถ้าหลายคนจำได้ก็จะเห็นลิเบโรทีมชาติเยอรมันนะคะก็เล่นอยู่ทีมเดียวกันกับ กับพวกกิฟหน่องออนพี่นาด้วยนะคะแต่ณตอนนั้นก็เป็นนี่ค่ะ ก็จะมีจางเล่ยด้วยนะคะก็เป็นตอนนั้นก็เป็นทีมชาติจีนด้วยเหมือนกันค่ะอีกหนึ่งคนที่มาเล่นแต่ว่าก็ยืนในตำแหน่งของผู้เล่นสำรองนะคะ มาดูกันต่อค่ะ หลังจากขอเวลานอกเพื่อเป็นการเบรกเกมของทาง Igtisad นะคะ ว่าจะสามารถเบรกเกมบุกของ Logomotive ได้หรือเปล่า มาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หมายเลข สิบสาม นะคะ กระโดดเสิร์ฟค่อนข้างรุนแรงเลย แล้วก็เป็นผู้เล่นทำแต้มหลัก เสิร์ฟที่ตำแหน่งหนึ่งค่ะ บอลแรกเข้าจุดจ่ายไว้หน้า แล้วก็ตีเป็นแต้มไปค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าลูกนี้นะคะ พอบอลแรกเข้าจุดเราก็สามารถรุกได้ค่ะ ยิงวายมานะครับ หน้าบล็อกมาไม่ทันตีทะลุบล็อกลงไปค่ะ ทำให้ Igtisad ขยับนำขึ้นมาอีกครั้งบ้างนะคะ หลังจากหยุดไปนานนะคะ มานอนเฟลียลงมาเสิร์ฟ สมัยนั้นกระโดดเสิร์ฟแทบทุกคนเลยนะคะ รับกระโดดเสิร์ฟล้นมา ยังรับไว้ได้จ่ายวายหน้ามาอีกครั้งหนึ่งยอดไป ได้แต้มค่ะลูกนี้ โอ้โห ทางฝั่งของ Logomotive นี่ถอยยาวไปหมดเลยนะคะ ลูกนี้หยอดไปหลังบล็อกได้แต้มไปค่ะ เพราะว่าหน้าบล็อกก็ค่อนข้างแน่นนะคะ ขยับมาเตรียมบล็อกสี่มือเลยนะคะ ก็เป็นฝั่งของทาง Logomotive ขอเวลานอกบ้างนะคะ ตอนนี้เพราะว่า Igtisad เปลี่ยนมาได้สองแต้มแล้ว แล้วก็แต้มนำในช่วงปลายเซตแล้วนะคะ ทางฝั่ง นี่เป็นผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันนะคะ น่าจะเล่นให้กับทีมอัสเรลนะคะ ในปีนั้นหรือราปิตะไม่ไม่แน่ใจนะคะ กล้องก็จะพยายามจับตัวผู้เล่นของทีมอื่นๆที่มานั่งชมเกมในครั้งนี้ค่ะ ทางโค้ชของ Logomotive ก็มีการแก้เกมนะคะ ก็มาดูกันต่อค่ะ หลังจากขอเวลานอกว่า Logomotive จะเบรกเกมครั้งนี้ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ Igtisad เสิร์ฟต่อด้วยการกระโดดเสิร์ฟค่ะ บอลแรกจ่ายไหลยาวมา ยังรับไว้ได้ค่ะ ยกสามเม็ดกลาง ตีได้แต้มค่ะสำหรับออนจริงๆแล้วหกบล็อกเลยนะคะ ต้องบอกว่าลูกนี้สวยงามมากค่ะ มาดูภาพช้ากันค่ะ ยกสามเม็ดกลางนะคะ บล็อกรวบไม่ทันได้แต้มไปค่ะ มานอนเฟลียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อนะคะ กระโดดเสิร์ฟ เสิร์ฟไปที่ตำแหน่งห้าบอลแรกเข้าจุดค่ะจ่ายสามเม็ดกลางเหมือนกัน ติดบล็อกค่ะ โอ้โห ลูกนี้ต้องชื่นชมหมานะคะ ที่ขึ้นบล็อกเดี่ยวๆ แล้วก็สามารถบล็อกได้แต้มเลยนะคะ ดูค่ะ จังหวะดีมากเลยนะคะ แล้วก็อ่านว่าจะตีเป็นหนึ่งโลปิดตำแหน่งหนึ่งได้แต้มเลยนะคะ จากลูกนี้ จริงๆแล้วตัวเซตเนี่ยจ่ายสวยแล้วนะคะสำหรับการจ่ายสามเม็ดกลางแล้วเหลือบล็อกแค่คนเดียว แต่ต้องชื่นชมหมาค่ะว่าอ่านบล็อกได้ดีมากลูกนี้ กระโดดเสิร์ฟเป็นแต้มค่ะ มานอนเฟลีย ลูกนี้เสิร์ฟเบานะคะ ให้บอลเสิร์ฟม้วนเบาให้บอลตกด้านหน้านะคะ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นทางฝั่งของ Logomotive เนี่ยเหมือนตั้งท่ารับบอลหนัก พอบอลตกข้างหน้าก้าวขามาเล่นไม่ทันก็ เป็นแต้มของทาง Igtisad ค่ะ ดูนะคะ กระโดดเสิร์ฟต่อค่ะ บอลแรกเข้าจุดเลือกจ่ายโค้งหน้า ตี touch block ไปยังเก็บไว้ได้ค่ะ จ่ายสามเมตรหนึ่งมานอนเฟลียยอด โลโกโมทีฟยังเก็บไว้ได้ค่ะ ยกสามเมตรหนึ่งเหมือนกัน ตีฉีกมาออนอุมายังรับไว้ได้นะคะ โชว์ความเหนียว ยกโค้งแก้สูงสูงมา กิฟตีไปได้แต้มค่ะ โอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่า ทางด้าน Igtisad เหนียวมากนะคะ ยกโค้งแก้สูงสูงเลยนะคะ แล้วก็กิฟตีตรงนะคะ ทะลุบล็อกลงไปได้แต้มค่ะ แต้มนี้ก็ทำให้ Igtisad ขึ้นนำห่างนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของปลายเซตนี่ก็เป็นแฟนคลับจากจีนนะคะ ก็มาเชียร์ที่ขอบสนามกันเยอะค่ะ มานอนเฟลียกระโดดเสิร์ฟต่อบอลแรกเข้าจุดจ่ายสั้นหน้าค่ะ แล้วก็เป็นแต้มของโลโกโมทีฟได้แต้มไปนะคะ ลูกนี้บล็อกไม่ทันรับไม่ทันค่ะ Igtisad ขึ้นแท่นแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ดูภาพช้าค่ะ บอลแรกรับเข้าจุดจ่ายสั้นหน้าค่ะ แล้วก็ตีทะลุบล็อกลงไปค่ะ เปลี่ยนมาเป็นฝั่งทางโลโกโมทีฟเสิร์ฟนะคะ ตอนนี้ Igtisad ขอแค่แต้มเดียวก็จะปิดเซตนี้ไปได้ เสิร์ฟมานะคะ บอลแรกรับได้อยู่จ่ายสามเมตรกลางยอดมาโลโกโมทีฟยังรับไว้ได้นะคะ ยกสามเมตรหนึ่งตี touch block นะคะ ออกไปออกทางฝั่ง Igtisad บอกว่าบอลออกนะคะ แต่กรรมการให้เป็น touch ball สมัยนั้นยังไม่มี challenge ค่ะ น่าจะเถียงไม่เป็นไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ ดูค่ะ ตีออกนะคะ ทางฝั่งโลโกโมทีทางฝั่ง Igtisad เนี่ยบอกว่าออก แต่กรรมการให้เป็น touch ball นะคะ แล้วก็เป็นแต้มของโลโกโมทีฟค่ะ เสิร์ฟมารับเข้าจุดจ่ายไว้ในครั้งหนึ่งหยอดยังเกี่ยวไว้ได้ค่ะ ยกโค้งสูงๆ ตี touch block รับไว้ได้จ่ายสามเมตรหนึ่งค่ะ มานอนเฟลีย ตีไปได้แต้มนะคะ ลูกนี้ปิดเซตแรกค่ะ Igtisad ชนะไปก่อนนะคะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ สิบห้า คะแนนนะคะ ถือว่าเปิดเซตแรกได้ค่อนข้างดีนะคะ นี่เป็นภาพช้าค่ะ ตีบิดตรงนะคะ ลิโบรับได้แต่ว่าผู้เล่นคนอื่นไม่สามารถที่จะมาช่วยต่อบอลได้นะคะ กองเชียร์ก็ยินดีปรีดาค่ะ นี่ก็เป็นกองเชียร์ของอาจีนนะคะ ก็จะเป็นคนจีนที่ทำงานที่นั่นมาเชียร์นะคะอาเซอร์ไบจันนี่ต้องบอกว่าเป็นประเทศที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ก็คืออาลีกในประเทศเนี่ยเขาจะสามารถซื้อใครมาเล่นก็ได้ไม่จำกัดนะคะ ตัวผู้เล่นเลย แล้วก็โลโกโมทีฟทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมชั้นนำของลีกอาเซอร์ไบจันนะคะ ซื้อผู้เล่นชื่อดังจากลีกจากทีมชาติยุโรปมาทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วน Igtisad เนี่ยก็จะเน้นผู้เล่นจากทางเอเชียค่ะ ก็เป็นคนไทย สี่ คนนะคะ แล้วก็มีคนจีนอีก สาม คนค่ะ รวมถึงในทีมก็ยังมีเยอรมัน เนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็อเมริกาด้วยนะคะ รวมอยู่ในทีม Igtisad ด้วยเหมือนกัน ก็เป็นเซตแรกที่เปิดเกมได้ดีสำหรับ Igtisad ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเกมในเซตที่ สอง กันต่อคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนี่ก็เป็นคลิปเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะคะ ที่เล่นที่อาเซอร์ไบจานแมตช์ที่พบกับทีมโลโกโมทีฟต้องบอกว่า อ่าก็เป็นเป็นการเล่นลีกอาชีพ ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกนะคะ บอกเลย ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คบกับคนนี้เลยเนี่ย บอกเลยว่าตอนนั้นก็ กีฬาอย่างเดียวเลย เพราะว่าเรื่องหัวใจไม่มีเลยค่ะ ยังไงก็รอติดตามเซตสองกันต่อนะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ